โอ้ โรงเรียนนี้กว้างใหญ่จังเลย ข้าชอบจัง มีเด็กนักเรียนเยอะเลย ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะไปกินคนไหนดีนะ โอ้โห มีเด็กเล่นด้วย อ๋อ มีแต่คนตัวโตๆ นายนี้ก็ตัวโตน่ากินนะ ยิ้มอะไร ฮะ เดี๋ยว โอ้ แม่เด็กๆ น่ากินจังเลย กำลังทำความสะอาดบริเวณอยู่ใช่ไหม ฮ่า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  พวกเจ้าทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ข้าเสือแก่ก็จะเขมือบพวกเจ้า ทีละคนทีละคน ฮ่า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  เฮ้ยมาแล้ว ข้าไปแล้ว ฮ่าฮ่า เฮ้ยเด็กๆ ทำอะไรน่างง ไปแล้ว โอ้ เอาจะหลบไปไหน ไหนไหนไหน เอาหลบไกลไม่เห็นหน้านะเด็กๆ โผล่หน้ามาสิ จะกินได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ป่าใหญ่จังเลย เฮ้ยเด็กๆ มานี่ มานี่สิ โอ้ มาเยอะเลย เอาเด็กๆ จะสู้กับเสือเหรอ ไหนลองโชว์ท่าสเต็ปเตะสิ กล้าเตะหรือเปล่า โอ้โห ไม่ได้หรอก ข้าจะกินพวกนาย เด็กๆทั้งหลาย ไปไหนหมด โอ้โห คนนี้สงสัยจะเป็นเหยื่อของข้าซะแล้ว <laughs> นายคิวเอ้ย โอ้โห ล้ม ล้มแล้วเหรอ เสร็จแน่นอนเลย เด็กๆทั้งหลาย จะไปไหน <laughs> โอ้ เด็กเยอะจังเลย โอ้ มีคนหลบในต้นไม้ด้วย ใครเอ่ย นายเติ้ลหรือเปล่า ไม่เห็นหน้าเลย นายเติ้ลหน้าอร่อยหรือเปล่า โอ้โห โอ้ มาเยอะเลย อย่ามาใกล้นะ เดี๋ยวกินหมดนะ โอ้โห หลบแบบนี้ก็มี โอ้ย นายคิว โอ้ เด็กๆจะรุมข้าเหรอ <laughs> โอ้ย นายเติ้ล โอ้ มีแต่ตัวเล็กๆ เด็กๆเยอะจังเลยนะเนี่ย จะเลือกกินคน ฮะ อุ้ย จะเลือกกินคนไหนดี คนนี้ล้มเหรอ หรือจะเลือกกินคนนั้น เลือกกินนายใส่ชุดลูกเสือดีไหมนี่นายเติ้ลนี่ โอ้โห วิ่งแล้ว วิ่งไปแล้วโอ้โหมีหลบด้วยโอ้ยไม่ ตายแน่ๆเลยจะวิ่งหลบทันหรือเปล่าโอ้นายอีคิวโอ้ มีเสือ จะมาทำร้ายข้าเหรอเด็กๆทั้งหลายโอ้โห ตายแล้วตายแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งหลบแล้วจะได้กินหรือเปล่า อยู่ต้นไหนกันบ้างข้าจะไปดูแล้วนี่ต้นนี้มีไหม <laughs> โอ้ไปต้นนั้น ต้นนี้มีใครว้า <laughs> แอบต้องกลัวไป มีใครอยู่บ้างต้นนี้ฮึบโอ้หลบอยู่นี่เองอยู่ตรงนี้เหรอ เอ้า นายเจินเฮ้ยยายตีคู่อีหลีไหมล่ะทำทา เอามาให้กินซะดีๆโอ้ <laughs> เฮ้ยไอเด็กทั้งหลาย จะไปไหน เดี๋ยวเสือจะกัดพวกเจ้านะ เสือจะกัดพวกเจ้านะจะรีบไปไหนแล้ว <laughs>